ถ้าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากเมืองนอกเราต้องเสียภาษีไหม
นี่ว่าไม่เสียภาษีในประเทศนั้นแต่จะต้องโดนปรับเพราะว่านำมูลค่าของเกิน 30,000 บาทหรือ 50,000 บาทเนี่ยแหละเข้าประเทศอ่ะ
เกือบบาท
ว้าเกือบถูก
ถ้าบอกว่าหนูซื้อใช่ปะแต่หนูทิ้งหมดเลยกล่องหนูไม่เอาเลยหนูสะพายเหมือนหนูสะพายไปแต่หนูแค่เพิ่งซื้อมาหนูจะโดนปะ
อันนี้ถือว่าหนึ่งเราเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้ว <laughs> ว่าเราพยายามจะหลีกเลี่ยง
อันนี้ผิดกฎหมาย
ถูกไหมเขาจะดูด้วยนะว่าเรามีใน IG หรือมีรูปก่อนหน้านี้ไหมว่า
อ๋อ
เราไม่ได้ซื้อที่ต่างประเทศใช่ก่อนบินออกไปคุณไม่มี
เออ
อยู่ๆกลับมามึงมีเอ๊ยยังไงเจ๊
เออ แล้วถ้าเอาฉันไปเติมมา แต่หมายถึงว่าถ้าเกินแต่เราซื้อไว้อยู่แล้วเรามีอยู่แล้วล่ะ
ไม่ถ้านับซื้อว่าจากต่างประเทศโดนหมดเลยจริงๆแล้วอ่ะโดนหมดเลย
ภาษีที่เสียเนี่ยเขาเรียกว่าภาษีศุลกากรคุณต้องเสียภาษีถ้ามูลค่ามันเกินเมื่อกี้น่าเกือบตอบถูกอ่ะ
เกินเท่าไหร่พี่
20,000
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
รวมนะแสดงเจตจำนง
กี่เปอร์เซ็นต์คะกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วแต่ของด้วยมันจะมี rate ของมันแบบเสื้อผ้า30น้ำหอม40แล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรไม่จัด
30-40%
ใช่ของราคา
ดังนั้นแปลว่าการซื้อของต่างประเทศ
เดี๋ยว
ถ้าเรายื่นตรงตมจริงๆอ่ะอาจจะแพงกว่าซื้อในไทย
เราซื้อที่ไทยดีนะ
เป็นไปได้แต่เขาก็มีความเสี่ยงไงว่าแล้วถ้าตม.ไม่เรียกไง
อ่า
งั้นถือว่าเราหนีภาษีไหม
คือถามว่าหนีไหมหนีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่เรียกก็คือโชคดี
แต่จริงๆมันมีช่องเขียนว่าคุณจะแสดงเจตจำนงหรือไม่ถูกไหม
อ่า
ฉันมาแสดงเจตจำนงค่ะ
ขอโทษนะครับ
โอ้ยแต่คนอย่างคน
ใบนี้ที่ฉันซื้อมา280,000
เออ
ไม่แต่พูดจริงคนที่มีชื่อเสียงคนดังอะครับมันมีโอกาสถูกเรียกใช่เพราะรู้สึกว่าเหมือนกับ
ก็คือต้องแสดงเจตจำนง
งั้นแปลว่าคนที่ซื้อของมาจากต่างประเทศถ้ารวมแล้วเกิน 20,000
ใช่มูลค่า
แล้วคุณไม่ได้แจ้งตรงตม.หรือคุณแอปเดินผ่านตรงตม.แล้วเขาไม่ได้เรียกถือว่าหนีภาษีเหมือนกันไหม
ก็ถือว่าหนีถ้าพูดด้วยหลักการมันคือต้องเสียถ้ามันมีมูลค่าเกินแต่ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าตัวเองว่ากูไม่เกินแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็เดินผ่านไป
แล้วที่ซื้อที่สนามบินล่ะคะ
ถ้าดิวตี้ฟรีคือซื้อแล้วเขาจะให้แพ็คเห็นไหมครับที่มันจะมีซีลอันนี้คือปลอดภาษีสินค้าปลอดภาษี
อ่า
ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะคะ ดูคลิปอื่นๆตรงนี้ได้เลย